สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับผมมาพ้อกับเก้งน้อยนะครับมื้อนี้ โอ้โหพ่อแม่พี่น้อง แม่กับพ่อนะครับส่งทั้ง ไก่แล้วก็ หมากฟักนะครับผม เอามาสู่เก้งน้อยเฮ็ดกินนะครับผมสู่พี่สู่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง แกงไก่ใส่หมากฟักนะครับผมแซ่บๆนำกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดหากะแล้ว ยังร้อนๆอยู่เลยเดะครับเฮ็ดเองแซ่บเองคือเก่าครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาบ่ว่าหลายครับผม ขอซดคำแรกก่อนเลย เป็นจั่งใดน้อซิมเบิ่งไปแล้วแหละครับรอบหนึ่งแต่ว่าบ่ทันได้เต็ม ปากเต็มคำส่ำใดนะ อื้อหือ โอ้ โอ้แซ่บแซ่บ อื้อหือ นี่ครับ นัว นัวนำแกง พวกผักพวกหมากฟักนะครับ หมากฟักก็หวานหอมดีขนาด อืม โอ้ บู ตะพ้อต้ม ต้มแช่แข็ง ส่งตรงมา แต่บ้านเลยครับเนี่ย โอ้ย ไก่บ้านพร้อมเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนื้อแข็งๆเลยเปื่อยๆ อืม แซ่บอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อืม โอ้แซ่บแฮงอีหลี มีกึ๋นมีตับนำเด้อครับนี่ เครื่องในไก่ไก่บ้านนี่เพิ่นจะบ่หลายนะครับ จะน้อยน้อยบ่คือไก่เลี้ยงไก่พันธุ์ไก่ไข่อันนั้นมันเครื่องในเพิ่นสิหลาย อืม โอ้ อืม โอ้ อืม เอาจานมาใส่กระดูกนำครับ คำข้าวใหญ่ๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง จ้ำน้ำแกงคักๆอู้ อู้หอม หอมมักฟัก เมนูอยู่ง่ายกินง่ายเฮา อีสานบ้านเฮาครับพ่อแม่พี่น้อง เมนูแซ่บๆนี่หลาย หลายอย่างหลายแนว อืม เนื้อไก่กับเปื่อยอย่างดีเลยเด้ โอ้โหสดใสครับผม อืม กระเด็นฮอดปากมัน บักเก้งอะกำลังหิวข้าวเลยเด้ อืม มีแฮงเลยสดร้อนๆ อืม นี่ อืม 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 เนื้อไก่ครับ เนื้อไก่บ้าน อืม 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 โอ้หมากฟักนี่หวานดีขนาดเลยครับหวานหอมแฮงแฮง อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้กินนำเด้ อืม อืมกระดูก อืม กระดูกหลายคัก <laughs> ไฮไลท์ก็มีเด้อพ่อแม่พี่น้อง อืม ตับเพิ่นครับ สดหวาน อืม สุดยอด อืม น่องใหญ่เพิ่นนี่ ให้เดานี่น่าจะเป็น มันก็บ่มีขาหน้าขาหลังเนาะมันมีสองขานี่หว่า โอ้บ่เก่งอะไร <laughs> อ่ะขาซ้ายนี่ <laughs> อืม อืม ครับ เว้าได้คำเดียว อืม ส่วนนี้น่าจะเป็นข้อขาเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง ครับ อืม ดูดเอาพร้อมอ่ะ อืม <laughs> เลอะคาง อืม ขออนุญาตเซตครับ อ่ะแซ่บๆกันต่อ โอ้ย กึ๋นนะครับนี่ บ่ว่าแต่คนไก่ก็มีกึ๋นคือกัน อืม นี่น่าจะเป็นขาซ้าย แต่ก็บ่รู้ดอกขาใด แซ่บคือเก่า อืม อืม โอ้ ซดให้เบิดดีกว่า แซ่บแฮง อืม เช็ดไม้เช็ดมือจักหน่อยครับพ่อแม่พี่น้อง อืม มีแฮงเด้กินอิ่มๆแซ่บๆร้อนๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง ฮะเก้งน้อยกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อนะครับผม ที่คอยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เก้งน้อยมาโดยตลอดนะครับผม ดีใจหลายๆนะครับบ่มีพ่อแม่พี่น้องกะ บ่มีเก้งน้อยนะครับผมนะ เก้งน้อยกะสิได้ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้แหละเด้อครับผมคลิปหน้าเรามาว่ากันใหม่นะครับสวัสดีครับ